สวัสดีครับ f c ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค พบเจอกันอีกแล้วนะครับ f c อีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ ตามคำขอนะครับที่ f c ได้คอมเมนต์ขอมานะครับ ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่ อยู่เป็น ช่วงๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ขอ นะครับ ก็ยังมีอีกนะครับสี่ฉบับ ยังขอมาได้อีกนะครับที่เหลือ นะครับที่ on air ให้ f c ได้รับชมกันนะครับ ทุกงวดนะ งวดนี้ก็ก็ เดินมาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จบ นะครับใบตรวจที่แอดลีมีทั้งหมดรีวิวให้ f c ได้ชมหมด ก็ จะจัด สิบเอ็ด อาจารย์ดังให้ f c ได้รับชมกัน เหมือนเดิมนะครับ ก็ความแม่นก็ยังเข้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าอาอาจจะ บางงวดอาจจะชนหลายตัวนะครับ ชนหลายตัวในที่นี้คืออันดับหนึ่ง อันดับสองอะไรเงี้ยอาจจะเยอะนะครับ พอสมควร ก็เลย เวลาจับจุดเนี่ยแอดก็เลย ไม่ ไม่กล้าฟันธงมากนะครับ ก็ฟันธงเท่าที่ แอดมีในสูตรของส่วนตัวนะครับ แต่ สำหรับ f c ที่มีตัวเด่นอยู่ในใจแล้วเนี่ย ถ้าเข้ามาชม สิบเอ็ด อาจารย์ดังแอดเนี่ย แล้วมาตรงใจพอดีเนี่ย ก็อาจจะ ขึ้นอยู่กับดวง f c แต่ละท่านนะครับ ถ้าเลขแอด ตัวไหนที่ตรงใจ f c แล้วไปออกนะครับ สลากก็ออกตรง ก็ก็ถือว่าโชคดีของ f c ไปแต่ละท่านเนาะเพราะดวงคนแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันใน f c นะครับ เราก็ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ โชคลาภที่เรามีอยู่ทุกวี่ทุกวันแต่ละท่านเนี่ย แอด กล้าพูดได้เลยว่าดวงมา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใบตรวจหรือเป็นสูตรต่างๆของแอดหรือว่าสูตรต่างๆของแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็เช่นกัน เป็นส่วนประกอบนะครับ แต่หลักๆคือดวง ของแต่ละท่าน ดังนั้นนะครับ เอาเป็นแค่แนวทางนะครับ อย่าไป ออมองว่า จะต้อง แอดจะต้องบอกถูกจะต้องให้ถูกอะไรเงี้ยนะครับ แอดอยากให้มองว่าเป็นตัวเทียบเคียงเป็นแนวทางก็อย่างที่แอดเกริ่นไปทุกคลิปก่อนทำให้ f c ได้รับชมกันเนาะ เดี๋ยวจะมีดราม่ามาทีหลัง แต่ส่วนมากอะ f c ดีๆทั้งนั้น เพราะว่าเป็นคนชอบเสี่ยงโชคแบบเดียวกับแอดเนี่ย จะไม่คิดอะไรมากเกินกว่า ว่างวดหน้ายังมีนะครับ เดี๋ยวดวงมีก็มาถึงเองเนาะ ถ้าคนชอบเสี่ยงโชคแบบแอดก็จะคิดอย่างนี้นะครับแต่คนที่เข้ามาผิวเผินหรือว่าเข้ามาแบบจะมาป่วนแอดอะไรเงี้ยก็ แอดก็ทำการดีดออกนะครับถือว่า เข้ามาป่วนไม่ได้มาด้วยความใจรักหรืออยากชมในช่องแอดเนาะเอามีเจ้าท่านดีๆก็รับชมกันต่อเลยก่อนอื่นจะไปกันยาวๆเตือนกันพอสมควรมาดูตรงนี้นะครับอันนี้คือ f c ใหม่น่าจะยังไม่เข้าใจแต่ f c เก่ารู้แล้วก็คือบอกซ้ำย้ำเตือนกันทุกครั้งไปก่อนทำคลิป นั่นก็คือคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นใบตรวจก็ต้องย้อนหลังให้ชม ว่าอาจารย์ไหนเข้าอาจารย์ไหนไม่เข้าเราจะได้ดูนะฉบับใหม่ ว่าอาจารย์ไหนเข้าหรือไม่เข้าจะได้ตามถูกนะครับจะได้เก่ง เป็นแนวทางได้เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนด้วยผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริม ให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับขอพี่น้อง f c โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้าชมช่อง YouTube แอดงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้นะครับ งุ่นงุ่นคำนี้คือ ผลไม้ชนิดหนึ่งรสหวานอมเปรี้ยวนะครับองุ่นนั่นเองนะครับแอดงุ่นเซียนมะขามพาโชคแต่นี่เวลาออกเสียง เสียงอาจจะ คลุมเครือ นะครับบางคนก็อ่านว่าแอดดุย บางคนก็ฟังว่าแอด แอดดุนอะไรเงี้ยนะครับ นะครับแอดงุนงุนนะครับ องุ่นผลไม้ชนิดหนึ่งรสรสหวานอมเปรี้ยวตามนี้นะครับ <laughs> ไปต่อเลยมาตรวจทานกันก่อนใน f c ตรวจทานก่อน งวดที่ผ่านมาออกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งหกนะครับ เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่งหก นะครับ แต้มปากกาสีหน่อยหนึ่ง ตัวก็เล็กนะ ทีนี้จะได้ชัดขึ้น พอชัดขึ้นแล้วก็บวกกับแอดซูมเข้าอีกหน่อยหนึ่งเห็นไหมล่ะ ทีนี้ก็ชัดแจ๋วเลยนะเอามาตรวจทานครับมาตรวจทาน ในวงห้าตัวก่อนเลยนะครับ อันนี้เหมือนกันทุกงวดทุกเลขนะครับ แต่ว่าแอดก็แปลกใจว่าทำไมเขาออกเกือบทุกงวดเนี่ยแอดยังงงจริงนะ ในงวดนี้แอด mark หกเก้าหนึ่งนะครับก็เข้าหนึ่งหกหกหนึ่ง แอด mark ถูกนะครับ แต่แอดซื้อไม่ถูก นะ เออ ทุกตัวซื้อได้ยกเว้นหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในสามสูตรชนพิเศษคูณสองแอด เนี่ยที่แอดบอกว่าเนี่ย มาห้าชนห้าตัวมาอะไรจะจับกันเองทุกงวด แล้วก่อนไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วแอดว่าถ้า F C เชื่อแอดนะ ต้องถูกกันหลายท่านนะครับ ก็ห้าตัวเองจับกันในเนี่ยก็ไม่ยากเลยตรงไหนนะครับ เนี่ย สมมติว่า F C ชอบหก ก็แค่หกหนึ่งหกสี่หกเจ็ดหกเก้าแค่นี้เอง ใช่ไหมล่ะ F C ชอบหนึ่งก็หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแค่นี้เอง นะครับ อันนี้แอดกล้าการันตีเลยนะครับถ้าชนห้าตัวมาอะไรเนี่ย มีให้เห็นเลยเนี่ยหน้าเนี้ยชนห้าตัวเนี่ยห้าตัว ชนห้าตัว ชนห้าตัวเนี่ยแต่งวดนี้ชนสามตัว แอดก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าจะเข้าไหมน้องนะครับแต่ก็หวังว่าจะเข้าอย่างน้อยหนึ่งตัว แอดเต็งสามนะครับสามกับเจ็ดเดี๋ยวมาดูกันเอามาดูใบตรวจต่อนะครับ เข้าหกหนึ่งหนึ่งหก นอกเรื่องนิดนึงขออภัย F C นะครับ คือให้ F C ไป ไปทวนดูสามสูตรชนนะนะ ความแม่นแอดยอมรับว่าแม่นจริงนะครับแต่ว่าโอกาสหลุดก็มีอ่าอย่าไป มันอะไรมากมายเนาะแอดก็ทำไปตามสูตรนะครับส่วนก็ให้สามกับเจ็ดตรงนี้หลุดหมดนะครับสามกับเจ็ด โอเคหลุดนะครับหลุด ทีนี้มาดูตรงหกเนี่ยนะครับแถวหกเนี่ย เข้านะครับศูนย์หก ตรงนี้น่าสนอยู่ทั้งหมดมีอยู่สี่ เอ่อสิบหกชุดนะครับสิบหกชุด ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะ F C สิบหกชุดก็ไม่ได้เยอะนะเนี่ยเราก็เข้าศูนย์หกบนไปตรงๆนะครับตรงนี้เข้า หนึ่งหกล่างตรงนี้ศูนย์หกบน สรุปหน้านี้ไม่ ไม่เสียแรงไม่เสียแรงที่เข้ามาชมนะครับ F C หน้าแรก ก็ เข้าทั้งบนและล่างนะเอามาดูงวดต่อไปเลย งวดวันที่ออกวันเสาร์นะ F C ออกวันเสาร์ นะครับ วันเสาร์ที่หนึ่งอ่าไม่ใช่สิสิบเจ็ดครับ เอ่อวันสิบหกวันครูไม่ออกนะครับออกสิบเจ็ด แทน หกสิบเก้านะครับพศ อ่าออกอะไรเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาชมกัน นะครับ อ่ามาดูอ่า ตัวเลข อ่าชัดละเมื่อกี้มันแล้วเบอร์เบอร์นะครับ อันนี้ เหมือนเดิมเลยเลขตำแหน่งเดิมตัวเดิมทุกเลข แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ามานะครับแต่วันนี้ตัวที่แอด มองหมายตาไว้นะไม่มีเลย จะมีก็สองตัวเดียวนะครับ อ่ะกล่าวอีกตัวแล้วกันอ่ะแค่นี้ ที่แอดเล็งๆไว้มันไม่มี นะครับก็สองนี่แหละนะครับกับเก้านี่แหละ ก็ลองเอามาจับกันดูแล้วกัน แล้วสูตรแอดสามสูตรชนมีแค่สามตัวด้วยวันนี้แต่มีสองตัวหนึ่ง ใน เอฟ ซี แอดก็เลยมองว่าสองแต่เก้าเนี่ย อชอบเฉยๆเนาะเอามาดูตรงนี้เทพบัญชาก่อนเอาไปทำสิบเอ็ดอาจารย์ดังแต่ตอนเนี้ย พักพักให้หายเหนื่อยก่อน นะอย่างงวดที่แล้วก็หลุดนะครับ แอดไปเอาของอ มาเหนือเมฆแล้วก็เข้าทุกงวด เอฟ ซี นะครับเข้าทุกงวด ถือว่าแอด มองถูกนะครับเอามาเหนือเมฆมาใส่สิบเอ็ดอาจารย์ดังแทนเทพบัญชา เทพบัญชามีแค่สองตัวด้วยแต่ภาคหลังไม่แม่นนะครับหลุดบ่อย ดังนั้นก็มาดูหนึ่งกับแปดงวดนี้ ก็ชอบก็จัดไปเพราะแอด ทั้งหนึ่งทั้งแปดไม่มีอยู่ในสูตรแอดนะครับ ก็เลยไม่ได้มอง มามองตรงนี้สิบหกชุดนะครับมามองสิบหกชุด แอดมีเจ็ดนะครับ แอดมีเจ็ด ก็ให้มองเกี่ยวกับเจ็ดนะครับ เจ็ด อ่าแล้วก็สองให้มองเกี่ยวกับสอง นะครับ เจ็ดสอง เนี่ยให้มองเกี่ยวกับเจ็ด นะครับ ก็สองก็จะมีสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด นะครับ อ่าแล้วก็เจ็ดก็หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด มาบรรจบกันที่สองเจ็ด นะครับ บรรจบกันตรงนี้ ก็หรือว่า เอฟ ซี ชอบแตกต่างจากแอดตัวไหนก็มองไปตัวนั้นแหละนะครับ อยู่ที่ วิจารณญาณของแต่ละบุคคลแต่ละท่านของ เอฟ ซี เองเนาะ เอาแอดมีหน้าที่รีวิวให้ผ่านไปนะครับไปต่อ นั่นก็คือ มาเหนือเมฆที่แอดเอาไปทำให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันทุกงวดสิบเอ็ดอาจารย์ดัง แล้วก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ มาดู ตรวจทานกันก่อนแหละถอยนิดนึง ตรวจทานกันก่อนนะครับ ออกนะครับเขียนตรงไหนดี อ่าตรงนี้แหละน่าจะดีหน่อยนึง เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่งหกนะครับ อ่า เอาวงหน่อยนึง แล้วก็แต้มโดยปากกาสี นะ ชัดแจ๋วเลย ไหม <laughs> แล้วพอดูได้นะครับเอามาดูกัน ตัวทานนะครับนี่ก็เนี่ยมาน้ำเมฆไม่ทำให้ผิดหวังแอดเอาหกเจ็ดแปดก็เข้าที่หกนะ นี่เข้าที่หกนะครับ ก็เด่นหก ถือว่าโอเคยังเข้าหนึ่งตัวนะครับส่วนชุดนะครับ งวดที่แล้วเข้าตรงนี้ตรงๆเลยนะครับในงวดนี้มีหกแต่ หนึ่งหกศูนย์หกไม่มีมีแต่หกสองนะครับ เอามาต่อส่วนโน้มดาวก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับแอด มาร์กหนึ่งกับเก้า ก็มาหนึ่ง ใช่ไหมหนึ่งหกใน f c หนึ่งหก นะครับ ก็ถือว่าโน้มดาวก็เริ่มมาเช่นกัน นะครับ ส่วนชุดนะครับ ไม่มีหนึ่งหกนะ ส่วนห้านี่ก็ไม่เข้าหลุดไป ส่วนดาวลอยก็หลุดนะครับเจ็ดไม่มีตามนี้ ของใหม่มาดูกันนะครับ ของใหม่งวดนี้ให้ศูนย์ สาม สี่ เจ็ดดึงสามกับเจ็ดมานะครับ แล้วก็ดึงมาเนี่ยเข้าทุกงวดนะครับแล้วแอดก็ไม่ได้ลังเลเลยที่แอดจะบอกว่า ชอบเจ็ดนะครับ แล้วก็สาม ดังนั้นสองตัวในแอดเลือกไม่ได้ก็คือเอาทั้งสามทั้งเจ็ดเลย เพราะแอดมองว่าจะออกสามเจ็ดเจ็ดสามนะ f c ส่วนศูนย์ เป็นตัวแทรกเอาแอดให้ศูนย์อีกตัวนึงงวดนี้แอดอาจจะหลายใจหน่อยต้องขออภัย f c นะครับ แทรกก็คือเจ็ดศูนย์ นะครับเจ็ดศูนย์ แอดมองว่าเจ็ดศูนย์เนี่ยสวยมาก f c นะครับ สวยมาก ลองดูนะครับหรือถ้าไม่ใช่เจ็ดศูนย์จะเป็นเจ็ดสามนี่แหละ ตัวเด่นนี่แหละจับกันเองเดี๋ยวคอยดูนะ f c นะครับหรือมาดูโน้มดาวนะครับโน้มดาวสองหกแปด แอดก็มองว่าสองเนี่ยตัวแปร อาจจะเป็นสองเจ็ดเจ็ดสอง สองสามสามสองอะไรประมาณนั้นลองดูนะครับอันนี้โน้มดาวก็เริ่มแม่นเข้ามาเรื่อยๆเนาะ อ้าวตามนี้ ทีนี้ชุดนะครับสองเจ็ดนี่ไงสองเจ็ดมาแล้วนะครับอ้าวดูตรงนี้แล้วกันส่วนเจ็ดแปดก็สวยนะครับอ่าอีกชุดหนึ่ง นี่ นะครับ แอดต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเป็นเป็นสไตล์แอดจิกขีดเขียน คงไม่เลอะเทอะอะไรมากมายนะครับ เพราะแอดก็ ทำสัญลักษณ์ไว้ ว่าแอดไม่ได้โมเมว่าตัวนู่นมาตัวนี้ไม่มานะครับ ขีดให้รู้เลยว่า ว่าแอดหมายตัวนี้หมายตัวนี้ ก็คืออยู่ในสูตรแอดและแอดก็เอามาหมายไว้ ก็คงไม่เลอะเปื้อนอะไรมี f c บางท่านที่เข้ามา ติติงแอดก็ ขออภัยแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ชอบนะครับ หนึ่งท่านแต่อีกสิบท่านเขาไม่ได้ว่าอะไรเงี้ย หรือร้อยท่านเขาไม่ได้ว่าอะไรแอดก็ต้องขออภัย ท่านหนึ่งหนึ่งท่านที่มาคอมเมนต์ ว่าแอดไม่สะอาด ไม่รักษาความสะอาดเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน ขออภัยแล้วกันนะครับขัดใจหน่อยก็ต้องขออภัยกันเพราะนี่สไตล์แอด แล้วก็ แอด เป็นคนตรงมากๆดังนั้นแอด มีสูตรที่โดนใจและแอดก็จะต้องการันตีให้แต่เชื่อไม่เชื่ออยู่ที่ f c ส่วนเลอะเทอะเปื้อนก็ไม่เป็นไรคงจะไม่เกะกะสายตา f c หลายๆท่านก็คง ถ้าหรือว่าเกะกะสายตายังไงก็ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเนาะแต่แอดบอกว่าไม่น่าจะ เกะกะสายตาอะไรนะครับ ประมาณนี้ ส่วนหนึ่งดาวลอยนะครับแอดว่าก็ไม่รู้จะมาไหม ถ้ามาก็ก็ก็หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับก็ประมาณนั้นแหละ ต่อนะครับด้านในเลย เดี๋ยวจะเสียเวลามากไปเนาะยังมีอีกหลายอาจารย์ นะครับ คลิปนี้มองน่าจะไปครึ่งชั่วโมงแน่เลย <laughs> อ่ะทำให้ f c แบบละเอียดถี่ถ้วนไม่ต้องมาเร่งรีบ ให้ f c ได้ เอ่อรำคาญใจกันเอา ไปเรื่อยๆนะครับออกเจ็ดศูนย์หก เอา แล้วก็หนึ่งหกนะครับ เห็นเห็นแวบๆเลยไหมครับ เด่นหกนะครับและแอดก็มาร์กหกไว้ด้วย จอมโหดนะครับก็เข้าไปเด่นหกแต่ชุดไม่เข้านะครับ นี่ ส่วน มือทองให้สามไม่มานะครับหลุด อาจจะ เดี๋ยว ขออนุญาต f c เอาสามเลยแล้วกันนะครับทีละสามจะได้เร็ว เพราะตัวเขาใหญ่เนาะแอดลืมไป ตัวหนังสือเขาใหญ่นะครับ อ่าทีนี้ ส่วน มังกรเพชรนะครับเข้าศูนย์นะครับ อ่าแต่ว่า อ่า เข้าแต่ตัวเด่นนะครับ อ่า ก็หลุดแค่มือทอง นะครับ เอามาดูของใหม่จอมโหดให้สองหมดนี้อ่าสองก็อยู่ในสูตรแอดนะครับ อยู่ในสูตรแอดอ่าสองเจ็ด โอ ยู นะครับ ส่วนมือทองให้ศูนย์นะครับถ้าศูนย์มาก็ศูนย์เจ็ดนะ f c แอดมองว่านะครับ อ่าหรือว่ามังกรเพชรนะครับสี่กับหนึ่งถ้าชอบก็จัดไปถ้าหนึ่งมาก็เจ็ดหนึ่งนะ f c ประมาณนี้ หรือว่าสามหนึ่งอ่านะครับ เอาประมาณนี้ถ้าหนึ่งมา ส่วนศูนย์นะครับก็ถ้ามาก็ศูนย์เจ็ดชุดเดียวนะครับ ต่อเลยข้างล่าง อยากจะบอกว่าอาจารย์มิตรแท้นี่แม่นนะ f c ได้แอดซูมเข้าไปหน่อยหนึ่ง อาจารย์มิตรแท้นี่แม่นนะครับ แต่วันนี้จะเข้าไหมมาดูกัน วัดแอดคุยทีไรแล้วหลุดทุกทีเลยนะ นั่นแหละว่าและ เอฟ ซี คุยว่าแม่นที่ใด คุยว่าแม่นทีไรอาจารย์มิตรแท้หลุดทุกที มีศูนย์แต่ไม่มีศูนย์หก มีหนึ่งแต่ไม่มีหนึ่งหก นะครับมีหก แต่ไม่มีทั้งศูนย์หกและหนึ่งหกนะครับหลุด เฉียดไปเฉียดมา ชมไม่ได้นะชมหลุด ส่วนหลวงปู่บุญหลุดหมดเลย อ่าหลวงปู่บุญอันนี้ล่างเข้าทั้งหกทั้งหนึ่งเลยแม่นมาก แถมยังเข้าบนอีกศูนย์หก โอ้ นะครับ แน่นอน เออ เข้าทั้งบนทั้งล่าง ส่วนอาจารย์เพชรอลันห้าหลุด เจ็ดหลุดนะครับ ประมาณนี้ เอาหลวงปู่บุญอย่างเดียว นี่อาจารย์มิตรแท้ที่แอดว่ามันแม่นมาดูนี่แอดชอบเจ็ดนะครับเจ็ด มาดูเกี่ยวกับเจ็ดเนี่ยสามเจ็ด แอดหมายมันปันมือสามเจ็ด นะครับ สามเจ็ด อ่าแค่นี้ จบข่าวเลยชุดเดียว สามเจ็ดเจ็ดสามนะครับ เอามาดูหลวงปู่บุญนะเจ็ดนี่ไง นะครับ สองด้วยเอา เจ็ดสอง เจ็ดแปดก็โอเคอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ งวดที่แรกเข้าเต็มเต็ม งวดนี้ผิดหมดแต่งวดนี้จะกลับมาเข้าทางนี้นะครับ ส่วนอาจารย์เพชรอลันเก้ากับสอง แอดก็มองไปทางสองนะครับมองไปทางสอง เอาต่อครับ นะครับสาวเมืองเพชร สาวเมืองเพชรงวดที่แล้วนะครับ เข้าหนึ่งแอดมาร์กหนึ่งกับเจ็ดกับเก้านะเข้าหนึ่งแล้วก็หกไม่ได้มาร์กก็เข้า เข้าหนึ่งหกล่างนะครับก็โอเคอยู่ นะครับงวดนี้ใช้ได้ ส่วนหน้าเสือหน้าเสือจัดให้ เข้าหนึ่งนะครับแอดมาร์กหนึ่งกับเก้า อันนี้บัวทองไม่เข้า อาจารย์ธนากรเข้าศูนย์นะครับ อาจารย์ธนากรนี่ก็แม่นอยู่นะครับเนี่ยงวดนี้ก็เข้าศูนย์ให้แค่สองตัวนะครับ เอามาดูงวดใหม่เลย สาวเมืองเพชรศูนย์สองห้า สี่เจ็ดแปด ก็ สองกับเจ็ดสองตัว นะครับจะมีตัวแปรตัวคือศูนย์อ่ะตามนี้สามตัวนะครับ ส่วน น้าเสือจัดให้แปดกับห้าเอาชอบก็จัดเลย เอฟ ซี บัวทองวันนี้ศูนย์กับเจ็ดแอดมองว่าเจ็ดสวยมากลองศูนย์ นะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดเลย นะชุดเดียว ส่วนอาจารย์ธนากรให้หนึ่งกับสี่นะ ก็ชอบตัวไหนจัดตัวนั้น เอฟ ซี นะครับ เอาไปต่อครับ จะจบละไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ ตรงนี้ เลขสรุปนาทีสุดท้ายอันนี้ก็เริ่มเข้านะครับเริ่มเข้าหลายงวดละงวดนี้จะมาไหม นะครับ อ่าออก อ่า ออกตรงไหนดีเนาะ อ่า เจ็ดศูนย์หก หนึ่งหก เจ็ดศูนย์หกหนึ่งหก โอ้หลุดครับหลุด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  เอามาดูงวดใหม่ครับ เด่นเจ็ดกับสี่แล้วก็แถมห้ากับเก้า ไม่ลังเลคือเจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เกี่ยวกับเจ็ดนี่สวยหมด เอฟ ซี นะครับแต่ว่าแอดเน้นเจ็ดศูนย์ ถ้ามีเจ็ดสามแอดก็เน้นเจ็ดสามนะครับนี่มีแค่นี้แอดก็เน้นแค่นี้ ตามนี้ ส่วนนะครับตัวเลข ออกรายวันนะครับ ไม่มีเพราะออกวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยจะไม่มีนะครับ ดังนั้นก็ เอฟ ซี ก็น่าจะจบละคลิปนี้ให้ เอฟ ซี แคปกันเลยดีกว่า ไม่ต้องไปเสียเวลากันมากสาม สอง หนึ่ง เอาด้านหน้าครับ สาม สอง หนึ่ง เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็สุดท้ายนี้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่อง อ่า YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้รอดพ้นจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม